อันนี้คือกะละมังแหนแดง ที่เราได้มาครั้งแรกเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งบางส่วนก็เขียวสวยดี แต่ก็มีบางกะละมังที่ ดำตายไปค่อนข้างเยอะ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้สาเหตุ เนื่องจากว่าเพิ่งเริ่มต้นเลี้ยงจริงๆ แต่เราจะทำการย้ายที่ใหม่ คือบริเวณที่เราจะย้ายแหนแดงจากหลังบ้านมาไว้ตรงนี้นะ เพราะว่ามันมีสแลม กางไว้เรียบร้อยแล้วก็เอ่อมันดูแลง่าย แต่ว่าเราต้องเคลียร์พวกถังพวกนี้ออกไปให้หมดเลย เอาไปเก็บไว้ในบ้าน ต้องหาพลาสติกมารองไว้ เพื่อป้องกันหญ้าขึ้น แล้วก็เวลาที่เราเดินมาดู จะได้ไม่เลอะเทอะนะคะ ซึ่งกระสอบที่เราใช้ก็จะเป็นกระสอบอาหารกุ้งเก่าๆ วันนี้คือวันที่ เจ็ด เดือนเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่เราทำการย้าย ถังนี้คือ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ที่มัน ไม่เกิดสี เพราะว่าช่วงที่เราขยายอ่ะเจอฝนตกตลอด แต่ยังไม่ได้ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองเอาไป ใส่ในน้ำ สำหรับเพาะเลี้ยงแหนแดง สียังออกเป็นสีน้ำตาลแดงๆอยู่เลยนะคะ แบบนี้แหละมี ธาตุอาหารสูงมากๆเลย ทดลองใส่ไปสองกะละมังนะคะ แล้วที่เหลือก็จะเป็นน้ำสะอาด ผสมกับน้ำขี้วัวที่เราหมักไว้ เดี๋ยวเราไปช้อนแหนแดงจากกะละมังที่มันแน่นๆนะคะ คือตอนที่เราเอาลงเลี้ยงครั้งแรกอ่ะ เราไม่เป็นจริงๆ เราใส่แหนแดงไปเยอะเกินไป เขาบอกว่า เวลาที่ ขยายแหนแดงมาเพาะเลี้ยง ต้องให้มองเห็นน้ำในกะละมังด้วย พอรู้เทคนิคแบบนี้แล้วก็เลย จัดการแยกย้ายจ่ายแจกออกไปทันที เสร็จแล้วเราก็มาตรวจเช็คดูนะคะว่า แหนแดงที่เราย้ายมาเนี่ยทำให้รากมันโดนน้ำ เพราะว่าของเดิมอ่ะเราใส่แหนแดงไปเยอะใช่ไหม แล้วส่วนที่มันเกยกัน มันก็ไม่ได้รับสารอาหาร จึงทำให้แหนแดงบางส่วนเน่าเสียไป ซึ่งขั้นตอนนี้ อาจจะต้องใช้เวลา นิดหน่อยนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ ย้ายกระมังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้แค่บางส่วน แต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม กันในตอนต่อไปนะ ว่าแหนแดงที่ย้ายออกมาจะใช้เวลากี่วันที่มันจะขยายออกมาเต็มกะละมัง ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตาม ฮันนี่ฟาร์ม เกษตรอินทรีย์ออนไลน์ให้ด้วยนะคะ